อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกันอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทย อาทิตย์ที่แล้วเราก็ได้เรียนไปแล้วนะคะในเรื่องของวรรณยุกต์ สนุกกับการผันอักษร อาทิตย์นี้เราก็จะมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าวรรณยุกต์และการผันอักษร วรรณยุกต์นั้นจะแบ่งออกมา ก็คือรูปวรรณยุกต์ซึ่งรูปวรรณยุกต์นั้นจะมี4รูปด้วยกัน แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ซึ่งจะมี5เสียง ทีนี้ ในการผันอักษร การผันอักษรนั้นก็จะเป็น3หมวดหมู่ด้วยกันนั่นก็คืออักษรสูง ซึ่งผันได้3เสียง รูปและเสียงตรงกัน 2 อักษรกลางผันได้5เสียง รูปและเสียงตรงกัน และสุดท้ายอักษรต่ำผันได้3เสียง รูปและเสียงไม่ตรงกัน ทีนี้เรามาดูวรรณยุกต์นะคะที่บอกว่ามี4รูปด้วยกัน นั่นก็คือ วรรณยุกต์เอก โท ตรี แล้วก็จัตวานั่นเองค่ะ ทีนี้ก็มาดูเสียงวรรณยุกต์ต่อ ว่าเสียงวรรณยุกต์นั้นมี5เสียง นั่นก็คือเสียง สามัญ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาค่ะ ในการผันอักษร เมื่อจะผัน อักษรต้องรู้จัก อักษร3หมู่ก่อนนะคะ นั่นก็คืออักษรไตรยางศ์ หรือเรียกว่าอักษร3หมู่ ก็คือ อักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำ ซึ่งอักษรกลาง อักษรสูง อักษรต่ำมีอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ อักษรสูงมีอะไรบ้างคะ มีกี่ตัวค่ะ อักษรสูงมี11ตัว ด้วยกันนั่นก็คือตัว ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอศาลา สอฤษี สอเสือ แล้วก็หอหีบ ต่อไปอักษรกลางมีทั้งหมด ค่ะมีทั้งหมด 9 ตัว ซึ่งได้แก่ กอไก่ จอจาน ดอชฎา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และก็ออ่าง อักษรสุดท้ายนั่นก็คืออักษรต่ำนั่นเองค่ะ มี 24 ตัวด้วยกัน อะไรบ้าง คอควาย คอคน คอระฆัง งองู ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ทอมุนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ทอทหาร ทอธง นอหนู พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ลอจุลา และหอนกฮูก ทีนี้เรามาอ่านสะกดคำพร้อมทั้งสังเกตพยัญชนะต้นและรูปวรรณยุกต์กันนะคะ นักเรียนดูนะคะนี่เป็นรูป ค่ะรูปเสือ สะกดคำยังไงคะ สอเอือ เสือ ต่อไปรูปที่สองล่ะคะรูปเสือนั่นเองค่ะสะกดว่า สอเอือเสือเสือเอกเสือ ต่อไปรูปสุดท้าย เป็นรูป เสื้อนั่นเองสะกดยังไงคะ สอเอือเสือเสือเอกเสือ เสือโท เสื้อ ต้องค่ะ ทีนี้ก็มาดูคำว่า เสือเสือเสื้อ มีสิ่งใดที่เหมือนกันคะ ค่ะนั้นมีพยัญชนะต้น แล้วก็สระเหมือนกันพยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ ค่ะคือตัวสอเสือนั่นเองค่ะ แล้วสระล่ะสระอะไรคะ ก็คือสระเอือนั่นเอง สระเหมือนกันพยัญชนะต้นมีพยัญชนะต้นและสระเหมือนกัน ต่อไป คำว่า เสือเสือเสื้อ มีสิ่งใดที่แตกต่างกัน มีสิ่งใดที่แตกต่างกันคะ ก็คือมีรูปวรรณยุกต์ <coughs> การออกเสียงคำและความหมายของคำที่แตกต่างกัน รูปวรรณยุกต์นะคะอันนี้ วรรณยุกต์อันนี้เอกอันนี้โท แต่ก็ความหมายก็จะแตกต่างกัน ต่อคลิปที่2นะคะ <coughs> ตัวอย่างของ การผันเสียงก็คืออักษรกลาง ดูรูปภาพนี้เป็นภาพอะไรคะนักเรียน ค่ะเป็นภาพ ไต นั่นเองค่ะ นักเรียนรู้จักไตไหมคะ ไตนั้นทำหน้าที่ ฟอกเลือด แล้วก็กำจัดของเสีย ออกจากร่างกายเรานะคะมันมีสองข้างมีลักษณะ คล้ายเม็ดถั่ว ต่อไปภาพที่สอง ไต่ ก็คือมด ไต่อยู่นะคะต่อไป ภาพที่สาม ก็คือใต้ นักเรียนรู้จักไหมคะ ใต้ นั่นก็คือ เป็นยังไงมันเป็น เชื้อเพลิงนะคะที่ทำด้วยเศษไม้ผุ เป็นเชื้อเพลิงที่ทำด้วยเศษ ไม้ผุหรือเปลือก เสม็ด คลุกด้วยคลุกน้ำมันยางแล้วก็ ห่อด้วยใบเตย กาบหมาก ให้เป็นท่อนยาวๆหรือ อัดใส่กระบอกไม้ไผ่โดยไม่ต้องห่อก็ได้ ก็คือใต้ ทีนี้เราก็มาดูคำว่า ไต ไต่ ใต้ มีสิ่งใดที่เหมือนกัน มีสิ่งใดที่เหมือนกันคะ นั่นก็คือมีพยัญชนะต้น มีพยัญชนะต้นแล้วก็สระเหมือนกันพยัญชนะต้นคือตัว ต่อเต่า ต่อเต่านะคะพยัญชนะต้น ส่วนสระ อะไรคะสระ ค่ะสระไอไม้มลายนั่นเองค่ะ ต่อไปก็ดู คำว่าไตไต่ไต้ มีสิ่งใดที่แตกต่างกันสิ่งใดที่แตกต่างกันคะ ค่ะ มีรูปวรรณยุกต์การอ่านออกเสียงคำและความหมายของคำที่แตกต่างกัน รูปวรรณยุกต์ก็คือรูปวรรณยุกต์ เอกแล้วก็วรรณยุกต์โท เสียงการออกเสียงคำ ก็ไตไต่ไต้ และความหมายของคำก็จะแตกต่างกันนะคะ ต่อไปการผันอักษรต่ำนักเรียนดูรูปภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ ค่ะเป็นภาพ ทอง ทอองอทอง ต่อไป ภาพที่สอง ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะเด็กๆทำอะไรอยู่ ค่ะ ท่อง ทอองอทองทองเอกท่อง ต่อไปภาพสุดท้าย เป็นภาพอะไรเอ่ยลูกศรชี้ไปที่ ถูกต้องค่ะชี้ไปที่ท้อง ท้อง นี้เรามาดูคำว่า ทองท่องท้อง มีสิ่งใดที่เหมือนกันมีสิ่งใดคะที่เหมือนกัน ค่ะมีพยัญชนะต้นและสระตัวสะกดเหมือนกัน พยัญชนะต้นก็คือตัวอะไร ทอทหาร สระ ตัวสะกดสระและตัวสะกดเหมือนกัน สระและตัวสะกดเหมือนกัน สระและตัวสะกดเหมือนกันเป็นยังไงคะ สระอ นั่นเองค่ะต่อไป ดูคำว่าทองท่องท้องมีสิ่งใดที่แตกต่างกัน สิ่งใดคะที่แตกต่างกัน ค่ะ มีรูปวรรณยุกต์ การอ่านออกเสียงคำและความหมายของคำที่แตกต่างกัน รูปวรรณยุกต์ก็คือวรรณยุกต์เอกวรรณยุกต์โท ออกเสียงและก็ความหมายก็แตกต่างกัน ออกเสียงคำอันนี้ทอง ท่อง นี่ท้อง ความหมายก็จะแตกต่างกัน สรุปการผันเสียง ก็คือการเปลี่ยนแปลงพยัญชนะให้สูงต่ำไปตามวรรณยุกต์ซึ่งจะต้องสัมพันธ์กับอักษร3หมู่ดังตารางข้างล่างนี้นะคะ ตารางข้างล่าง อักษร3หมู่นั่นก็คืออักษรกลางอักษรสูงและก็อักษรต่ำ เสียงก็คือเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทและก็เสียงตรีและเสียงจัตวา ทีนี้ก็มาดูอักษรกลางการผันเสียงจะครบ5เสียงเลยค่ะ จาจ๋าจ้าจ๊ะจ๋า ทีนี้ก็มาดูอักษรสูงการผันเสียงการผันอักษร สามัญจะไม่มี จะมีเสียงเอก นั่นก็คือ ชิง แล้วก็เสียงโท ชิ่ง แล้วก็เสียงจัตวา ฉิง นักเรียนดูสังเกตนะคะ ว่าอักษรสูงในการผันเสียง ผันเสียง วรรณยุกต์เอก วรรณยุกต์โท ตรงตามช่องแต่ถ้าเสียงจัตวานั้นก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนควรสังเกตด้วยนะคะ สังเกตให้ดีๆ ต่อไปอักษรต่ำ เสียงสามัญ Q เสียงเอกไม่มี เสียงโทจะอยู่ในรูปวรรณยุกต์เอกนะคะ Q Q จะอยู่ในเสียงนั้นเป็นเสียงโท แต่วรรณยุกต์นั้นวรรณยุกต์เอก ส่วนเสียงตรีจะอยู่ในวรรณยุกต์โทก็คือคิ้วแต่เสียงนั้นเป็นยังไง เสียงตรีวรรณยุกต์นั้นเป็นโทนะคะ นักเรียนสังเกตให้ดีๆนะคะ มาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดในหนังสือ ให้นักเรียนนั้นทำแบบฝึกหัดเมื่อดูคลิปนี้เสร็จแล้ว จบแล้วก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือภาษาไทย เริ่มตั้งแต่หน้า 45 จนถึงหน้า 50 นะคะ อันนี้หน้า 45 ครูจะยกตัวอย่างของหน้า 45 ก็คือข้อ 2 ข้อ 2 ใหญ่นะคะ ว่าให้นักเรียนบอกรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ของคำต่อไปนี้ก็จะแบ่งตารางเป็นคำรูปวรรณยุกต์และก็เสียงวรรณยุกต์คำแรกคำว่าจ๋าก็คือวรรณยุกต์จัตวา เสียงวรรณยุกต์ก็เสียงจัตวา เพราะเป็นอักษรกลางนั่นเอง จอจานเป็นอักษรกลาง ซึ่งเสียงการผันเสียงนั้นจะผันครบ 5 เสียงนะคะ ต่อไปคำว่านุ่ม รูปวรรณยุกต์รูปวรรณยุกต์จะเป็นวรรณยุกต์เอก แต่เสียงวรรณยุกต์นั้นจะเป็นเสียงโทนะคะ เพราะว่าเป็นยังไงคะวรรณยุกต์เอก แต่เสียงโท เราก็สังเกตจากตะกี้ที่สรุปมาตะกี้ว่า อักษรต่ำ ง่ายๆก็ให้เราจำว่า อักษรต่ำ ตัวอะไรบ้างให้นักเรียนจำว่าอักษรต่ำตัวอะไรบ้างคำไหนที่มีอักษรต่ำเป็นตัวสะกด มันก็จะ เสียงโทนั้น ก็คือจะอยู่ในวรรณยุกต์จะอยู่ในรูปของ วรรณยุกต์เอก แต่ถ้า เสียง ตรี จะอยู่ในวรรณยุกต์โทนะคะ ก็คำต่อไป คำว่าอ้วนคำว่าส่องคำว่าโต๊ะคำว่าแจวคำว่าเขียว คำว่า อะไรคะ คำว่า ละ ก็ให้นักเรียนนั้น ทำต่อจากนี้นะคะก็เริ่มตั้งแต่ข้อ1ใหญ่ในหน้า45จนถึงหน้า50นะคะสำหรับวันนี้ก็ จบ เพียงแค่นี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์